เช้านี้นะครับเราจะเปิดพระธรรมมาระโกบทที่สิบตั้งแต่ข้อที่สี่สิบหกถึงข้อที่ห้าสิบสองนะครับ พระเยซูกับพวกสาวกมายังเมืองเยริโคและขณะที่พระองค์เสด็จออกจากเมืองเยริโคพร้อมกับพวกสาวกและฝูงชน มีคนตาบอดคนหนึ่งชื่อ ปาราทิเมอัสบุตรของทิเมอัสนั่งขอทานอยู่ริมทาง เมื่อคนนั้นได้ยินว่าพระเยซูชาวนาซาเรตเสด็จมาจึงร้องเสียงดังว่าพระเยซูบุตรดาวิดเจ้าข้า ขอทรงพระเมตตา ข้าพระองค์เถิด มีหลายคนห้ามปรามบอกให้เขาเงียบแต่เขายิ่งร้องเสียงดังว่าบุตรดาวิดเจ้าข้าขอทรงพระเมตตาข้าพระองค์เถิด พระเยซูทรงหยุดและยืนอยู่แล้วตรัสว่าไปเรียกคนนั้นมา พวกเขาจึงเรียกคนตาบอดคนนั้น กล่าวกับเขาว่าจงยินดีและลุกขึ้นเถิดพระองค์ทรงเรียกท่าน คนนั้นก็ทิ้งผ้าห่ม ลุกขึ้น มาหาพระเยซู พระเยซูจึงตรัสถามเขาว่า ท่านต้องการจะให้เราทำอะไรให้ท่าน คนตาบอดนั้นทูลพระองค์ว่า ท่านอาจารย์ขอโปรดให้ตาข้าพระองค์เห็นได้ พระเยซูตรัสกับเขาว่าจงไปเถิดความเชื่อของท่านทำให้ท่านหายปกติแล้ว ทันใดนั้นเขาก็เห็นได้และเดินตามพระองค์ไป พระเยซูนะครับออกจากทะเลกาลิลีอยู่ที่ภาคเหนือ แล้วก็ต่อไปนะครับข้ามแม่น้ำจอร์แดน แล้วก็ลงมาอันนี้คือเป็นสถานที่เปเรอัสนะครับ แล้วก็ต่อไปก็เขา ข้าม แม่น้ำอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ถึงเมืองเยริโคเมืองเยริโคก็เป็นสถานที่ใกล้กับเยรูซาเล็ม พระเยซูก็เข้าไปเยรูซาเล็มแล้วก็สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนด้วย พระเยซูก็ตรัสแล้วนะครับคือว่าเป้าหมายพระเยซูที่จะไปเมืองเยรูซาเล็มไม่ใช่นั่งพระที่นั่งเป็นกษัตริย์ของอิสราเอล ไม่ใช่เป็น พระเมสสิยาพระสิริคือ Glorious Messiah พระเยซูก็เสด็จไปที่เมืองเยรูซาเล็มเพื่อขึ้นบนไม้กางเขนแล้วก็ตาย ให้มนุษย์ทุกคนคือเป็น พระเมสสิยาความเจ็บปวดคือเป็นพระเมสสปดกนะครับ แต่ว่าพวกสาวก ไม่สามารถเข้าใจเรื่องนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเราเช็คดูแล้วว่าในพระธรรมมาระโกสาวกก็ต่อสู้กันและกัน ทะเลาะกันเพราะว่าคนไหนสูงกว่า แล้วก็ต่อไปยาโคบและยอห์นนะครับเป็นพี่น้องกันเขาก็มาหาพระเยซูแล้วก็บอกว่าถ้าพระเยซูเป็น พระมหากษัตริย์ของ อิสราเอลข้าพเจ้าอยากจะนั่งขวา นั่งซ้ายพระองค์อย่างนี้ด้วยเพราะฉะนั้นพระธรรมลูกาบทที่สิบแปดข้อที่สิบสี่ก็เขียนไว้ว่าพวกสาวกไม่เข้าใจเลยเขียนอย่างนี้ด้วยนะครับพี่น้องครับความเข้าใจคืออะไรครับเรามีความรู้ต่อไปเราถ้าเราเปิดใจนะครับ สามารถเข้ามาได้คือเป็นเข้าใจนะครับ เพื่อเข้าใจนะครับเราต้องมีตาเห็นได้ต้องมีหูฟังได้ต้องมีมือจับได้ ต้องมีลิ้นให้ชิมดูได้นะครับ ถ้าเรามีปกตินะครับสามารถเข้าใจได้นะครับ ถึงแม้ว่าพวกสาวกมีหูฟังได้แล้วก็มีตาเห็นได้แต่ว่าไม่เข้าใจเลย ต่อไปนะครับวันนี้พระธรรมมาระโกตั้งแต่บทที่สิบข้อที่สี่สิบหกมีเรื่องอะไรครับคือมีคนตาบอด คนตาบอดมองเห็นไม่ได้แต่ว่าเขาเข้าใจมากกว่าสาวก เราจะเปิดดู ข้อที่สี่สิบหกนะครับ ข้อสี่สิบหกอ่านด้วยกันนะครับหนึ่ง สอง สาม พระเยซูกับพวกสาวกมายังเมืองเยริโคและขณะที่พระองค์เสด็จออกจากเมืองเยริโคพร้อมกับพวกสาวกและฝูงชนมีคนตาบอดคนหนึ่งชื่อ ปาราทิเมอัส บุตรของทิเมอัสนั่งขอทานอยู่ริมทาง เมืองเยริโคนะครับเป็นเมือง สุดท้ายนะครับที่จะเข้าไป เยรูซาเล็มนะครับ ก็พระเยซูกำลังแวะไปที่เมืองเยริโคด้วยเวลานั้น คนตาบอดคนหนึ่งก็นั่งอยู่แล้วก็ขอทานด้วยนะครับ ชื่อ ปาราทิเมอัสปานะครับภาษาฮีบรูว่าลูกนะครับ เช่นเปโตรพระเยซูตรัสกับเปโตรนะครับแล้วก็เรียกเขาว่า ปายอนซิโมนนะครับ ก็ หมายถึงลูกของโยน ชื่อซิโมนอย่างนี้ด้วย พานี้คือเป็นลูกนะครับ ปาติเมอัสก็เช่นเดียวกันนะครับเป็นลูกของติเมอัสนะครับแต่ชีวิตเขาเป็นอย่างไรครับเป็นคนตาบอดแล้วก็ขอทานด้วย เพราะเห็นไม่ได้เขาไม่มีอาชีพ ชีวิตเขาก็นั่งอยู่แล้วก็ขอทานอย่างนี้ด้วยนะครับ แต่ว่าเขาฟังได้นะครับเพราะฉะนั้น เมื่อเขานั่งอยู่เขาได้ยินเสียงดังๆเพราะว่าพระเยซูกับ ฝูงชนนะครับหลายคนก็กำลังแวะไปที่โน่นด้วย เพราะฉะนั้นลูกาบทที่สิบแปดข้อที่สามสิบเขียนไว้ว่า ก็ขอทานนี้นะครับก็บาติเมอัสก็ถามว่ามีเกิดอะไรขึ้น หลายคนบอกว่าเออพระเยซูกำลังเสด็จไปข้างหน้าเรา เพราะฉะนั้นบาติเมอัสทำอะไรครับคือข้อที่สี่สิบเจ็ด ข้อสี่สิบเจ็ดนะครับอ่านด้วยกันนะครับหนึ่ง สอง สาม เมื่อคนนั้นได้ยินว่าพระเยซูชาวนาซาเรตเสด็จมาจึงร้องเสียงดังว่าเยซูบุตรดาวิดเจ้าข้าขอทรงพระเมตตาข้าพระองค์เถิด อันนี้นะครับเขากำลังเข้าใจพระเยซูคือเป็นพระเมสสิยาอยู่ในพระคัมภีร์ ภาษากรีกว่าพระคริสต์นะครับ เปโตรเคยบอกแล้วนะครับที่ภาคเหนือที่เมืองซีซาเรียฟิลิปปีเขาบอกว่าพระเยซูเป็น องค์พระผู้เป็นเจ้านะครับ แต่ตัวนี้นะครับภาคใต้คือใกล้กับเมืองเยรูซาเล็มนะครับ คือเป็นเมือง เยริโค เฉพาะคนตาบอดคือปาติเมอัสนะครับก็บอกว่าพระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับ จริงๆแล้วเขามองเห็นไม่ได้เพราะฉะนั้นเขาได้ยินนานแล้วว่าพระเยซูเป็นใครแล้วก็เข้าใจคือความรู้ใส่ในใจแล้วเขาก็ยอมว่าพระเยซูเป็นพระเมสสิยาที่รักษา โรคข้าพระองค์ได้แน่นอน แล้วก็ เขาก็ออกเสียงดังแด่พระเยซูว่าพระเยซูข้าขอช่วยข้าพระองค์ แต่ข้อที่สี่สิบแปดนะครับบอกว่ามีหลายคนห้ามปรามบอกให้เขาเงียบนะครับ เรื่องนี้นะครับเราได้ดูแล้วอยู่ในพระธรรมมาระโกบทที่สิบข้อที่สิบสามนะครับเมื่อเด็กๆมาหาพระเยซูก็หลายคนห้ามปรามบอกให้เขาเงียบก็เช่นเดียวกัน พระเยซูกำลังยุ่งมาก แต่ทำไมเด็กๆมาที่นี่ด้วยก็เช่นเดียวกันพระเยซูกำลังยุ่งมากแต่ทำไมคนตาบอดมาหาพระเยซูหมายถึงว่าพวกเขาก็ดูถูก คนตาบอด ปาติเมอัสอย่างนี้ด้วยนะครับ ติเมอัสนะครับก็แปลว่า สกปรกแล้วก็ความเสีย หลายคนตั้งชื่ออย่างนี้เพราะว่าอะไรนะครับ ก็เขาได้ดูถูกชีวิตเขาอย่างนี้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็เงียบไหมครับไม่ใช่ ก็พระคัมภีร์บอกว่าแต่เขายิ่งร้องเสียงดังว่า บุตรดาวิดเจ้าข้าขอทรงพระเมตตาข้าพระองค์เถิดเขาออกเสียงดังกว่านี้ด้วยนะครับ ก็ออกเสียงดังนะครับเสียงก็ภาษา กรีกก็มีคำคราโจคราโจคือเหมือน นกใหญ่ๆก็ออกเสียงดังอย่างนี้นะครับ ก็ขอช่วยด้วยขอช่วยด้วยเขาก็ออกเสียงดังอย่างนี้ด้วยเพราะฉะนั้นเราสามารถเข้าใจได้ว่าทำไมปาติเมอัสก็ นั่งริมถนนเมืองเยริโคเพราะว่าเขารอพระเยซู เขาเชื่อมั่นว่าพระเยซูจะเข้าไปเมืองเยรูซาเล็มถ้าเรานั่งที่นี่นะครับ เราสามารถพบกับพระเยซูได้แน่นอน เพราะฉะนั้นเขาก็นั่ง หน้าริมถนน เยริโคแล้วก็รอพระเยซูนะครับ เราทั้งหลายก็เช่นเดียวกันนะครับเมื่อเรามาที่ห้องนมัสการแล้วก็ นมัสการแด่พระองค์เหมือน ปาติเมสนั่ง แล้วก็รอพระเยซู ถ้าพระเยซูแวะไปนะครับเราต้องออกเสียงดังเราคืออธิษฐานแด่พระเจ้านะครับเพราะว่าอะไรครับพระเยซูองค์เดียวสามารถช่วยแก้ปัญหาเราได้ สามารถช่วยเราให้พ้นจากความบาปได้นะครับ เพราะฉะนั้น เฉพาะปาติเมนัสนะครับเขาก็ กำลังสอนแก่เราอะไรครับ ถึงแม้ว่าเรามีตานะครับเห็นได้นะครับแต่ว่าความเชื่อเราเป็นอย่างไร ถึงแม้ว่าปาติเมอัสนะครับไม่มีตานะครับแต่เขามีความเชื่ออะไร พระธรรมฮีบรูบทที่สิบเอ็ดข้อที่หนึ่งก็เขียนไว้ว่า เฉพาะความเชื่อคือ มองไม่เห็น แต่ เชื่อด้วยอันนี้คือเป็น ความเชื่อนะครับ เมื่อปาติเมอัสแสดงความเชื่ออย่างนี้พระเยซูก็ หยุดเลยนะครับข้อที่สี่สิบเก้านะครับ พระเยซูทรงหยุดและยืนอยู่แล้วตรัสว่าไปเรียกคนนั้นมา เวลานั้นนะครับก็ขอทานคือปาติเมอัสทำสองอย่างหนึ่งเขาถอดเสื้อ อยู่ที่ข้อที่ห้าสิบนะครับ คนนั้นก็ทิ้งผ้าห่ม ผ้าห่มนะครับอันนี้คือเป็นเสื้อแผงนะครับเพราะว่า คนอยู่นะครับกลางคืนประมาณตั้งแต่ตีสามถึงตีห้านะครับหนาวที่สุด ถ้าไม่มีผ้าห่มนี้นะครับ ก็อยู่ชีวิต ไม่ง่ายนะครับเพราะฉะนั้นเหมือนชีวิตเลยนะครับแต่ว่าเขาก็กำลัง ทิ้งผ้าห่มหมายถึงว่า เขาขึ้นอยู่กับพระเยซู ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้เปรียบเทียบได้เหมือนคนอยู่ที่มาระโกนะครับคือ ร่ำรวยมีตำแหน่งด้วยแล้วก็หนุ่มใช่ไหมครับแต่เขาก็ ถามกับพระเยซูว่าข้าพระองค์รับชีวิตใหม่ได้อย่างไรพระเยซูตรัสว่า จงแบ่งทรัพย์สมบัติของคุณให้กับคนยากจนแต่เขาก็ไม่ยอม แต่ว่าคนนี้นะครับพระเยซูเรียกเขาเขาทิ้ง ผ้าห่มด้วยนะครับสองนะครับเขาก็ลุกขึ้นอย่างนี้ด้วยแล้วก็มาหาพระเยซูพี่น้องครับถ้าเราเป็นตาบอดลุกขึ้นแล้วก็ไปได้ไหมครับไม่ได้นะครับ ถ้าเราปิดตานะครับชีวิตเราความมืดนะครับเฉพาะข้างหน้าเหมือน เป็นหุบเขานะครับก็ตกอย่างนี้ด้วยเพราะฉะนั้นคนตาบอดเดินยังไงครับใช้ไม้ยาวใช่ไหมครับแล้วก็เช็คดูแล้วก็ step by step อย่างนี้ด้วยแต่เขาก็ลุกขึ้นแล้วก็วิ่งไปแล้วก็ไปหาพระเยซูหมายถึงว่าอะไรครับ ทางสิ้นสุด ของชีวิต เป็นพระเยซูเท่านั้น ข้าพเจ้ามอบทั้งหมดแด่พระเยซูด้วย เพราะฉะนั้นข้อที่ห้าสิบสองบอกว่าอะไรครับพระเยซูตรัสกับเขาว่าจงไปเถิดความเชื่อของท่านทำให้ท่านหายปกติแล้ว พระเยซู มองเห็นความเชื่อ คือมองเห็น จิตใจเขานะครับ ทำไมเขารอที่นี่ เมื่อก่อนเขาได้ยินพระเยซูแล้วก็เขาตั้งใจอย่างไรเข้าใจอย่างไรพระเยซูรู้หมดเพราะฉะนั้นพระเยซูตรัสว่าเฉพาะ ความเชื่อ ของท่าน ก็ให้ ท่านหายปกติแล้วตรัสอย่างนี้ด้วยนะครับ พี่น้องครับความเชื่อเราเห็นได้ไหมครับบางคนก็พยายามเพื่อแสดงความเชื่อตัวเอง แสดงว่าอะไรครับก็พูดดีใช่ไหมครับอะไรก็ทำหลายอย่างนะครับ แต่ว่าจริงๆนะครับไม่ต้องแสดงอย่างนี้ด้วยพระเยซูรู้แล้ว ถ้าเรามีความเชื่อจริงๆนะครับพระเยซูกำลังดูอยู่แล้ว แล้วพระเยซูตรัสว่า จงไปเถิดความเชื่อของท่านทำให้ท่าน หายปกติแล้ว ต่อไปนะครับสิ่งสำคัญคือ ข้อที่ห้าสิบสอง ด้านสุดท้ายนะครับ เขียนว่าทันใดนั้นเขาก็เห็นได้และเดินตามพระองค์ไป พี่น้องครับถ้าเรามีหัวข้ออธิษฐานแล้วก็อธิษฐานแด่พระองค์เพื่อแก้ปัญหาชีวิตก็ดีเหมือนกัน แล้วก็หลายคนก็ตื่นตีห้าแล้วก็มาที่นี่แล้วก็อธิษฐานแต่พระเจ้าเพื่อแก้ปัญหาตัวเอง แต่สิ่งสำคัญก็คือ หลังจากแก้ปัญหาเรียบร้อยแล้ว ตามพระเยซูหรือไม่เสียดายนะครับหลายคนนะครับมีหัวข้อแล้วก็อธิษฐานที่ห้าอธิษฐานแด่พระองค์รับคำตอบด้วยต่อไปอะไรครับ ไม่ตามพระเยซูเลย เมื่อก่อนตาบอดมองไม่เห็นเพราะฉะนั้นมีหัวข้ออธิษฐานแต่เปิดตาเห็นได้ต่อไปอะไรครับ เพราะมีสุขภาพแข็งแรงเขาก็ทำบาปมากกว่าร้ายกว่า เดิมนะครับ เมื่อก่อนเดินไม่ได้นะครับอยู่ที่บ้านนะครับอธิษฐานแด่พระองค์แต่โดยอวยพระพรพระเยซูสามารถเดินได้นะครับแต่เดินได้ก็ทำอะไรครับติดตามพระเยซูไม่ใช่เขาก็ชอบทำบาปมากกว่าเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเราอธิษฐานแด่พระองค์เราต้องเตรียมอนาคตด้วยนะครับคือว่าถ้าเรารับคำตอบจริงๆเราจะเป็นคนอะไร จะเป็นคนตามพระเยซูอันนี้คือสำคัญกว่า เราทูลขอแด่พระเยซูด้วยนะครับ ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่านอยู่ที่นี่นะครับก็เมื่อเราศึกษาเรื่องชีวิตปาติเมอัสนะครับ เราท่านหลายต้องมีความเชื่ออะไรอยากจะ คิดถึงด้วยกันนะครับ